สวัสดีค่ะ ปรินดาทุสาวุฒินะคะ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายซ่อมสีตัวถังบริษัท Benz บี เค เค วิภาวดีค่ะ เมื่อปี สองพันสิบหก ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทย มีการที่จะ Certified Body and Paint อย่างเป็นทางการนะคะ ฉะนั้นเนี่ยบุคลากรหรือช่างผู้ชำนาญงานก็มีการอบรมนะคะ แล้วก็มี on the job training จนกว่าจะได้มาตรฐานงานซ่อม Inside Outside มีการตัดต่อตัวถังขั้นสูงสุดตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสี่ คำว่าเลเวลหนึ่งหมายความว่าเริ่มต้นที่รอยธรรมดา ขีดข่วน ขนแมว รอบคัน เก็บรอย ทีนี้ต่อมาเป็นเลเวลสอง เกิดจากมีรอยลักยิ้มนะคะ ลูกค้าถามว่ากระตุกได้ไหม หรือไม่กระตุกได้ไหม อันนี้ถึงเรากระตุกมันก็ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรเราใช้เครื่องมือมาตรฐานกระตุกแล้วเราค่อยโป๊เราก็พ่นทั้งชิ้นอยู่แล้ว เราไม่ได้พ่นซ่อม ต่อมาเลเวลสาม หมายความว่าช่างท่านนี้ค่ะ ที่จะซ่อมเลเวลสาม ได้ต้องผ่านการอบรม on the job training แล้วต้องผ่านมาตรฐาน Mercedes-Benz Level สาม ยกตัวอย่างเนาะ สมมุติลูกค้า accident มาหนึ่งคันเนี่ยเราจะมีเปลี่ยนเบ้าโช้คที่จะต้องขึ้นแท่นดึงตัวถังเนี่ยนะคะที่เปลี่ยนเบ้าเราก็มีทำการยกเครื่องเปลี่ยนเบ้าโช้คตามมาตรฐานตัดต่อตามวิตตามระบบของ Mercedes-Benz ทั้งหมด ต่อมาเลเวลสี่ พนักงานก็มีการอบรมขั้นสูงสุดนะคะ คือซ่อมรถอลูมิเนียม ยกตัวอย่างหนึ่งชิ้น ถ้ามีการเปลี่ยนอลูมิเนียม หรือมีการตัดต่อ เราก็มีเปลี่ยนชิ้นงานตามมาตรฐานเช่นกัน ตอนนี้นะคะ เราเป็นโชว์รูมซ่อมสีตัวถังมาตรฐานแห่งเดียวเท่านั้นนะคะ บนถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ ยังไงก็ขอเชิญลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะๆนะคะ เบอร์โทรตามด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ